ครับแล้วก็มาดู Product ตัวใหม่ของ FrankTech นะครับ ตัวนี้เป็นชื่อ FrankTech WLC- หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตระยะไกลนะครับ อินเทอร์เน็ตระยะไกลคือ คุณสามารถส่งสัญญารับส่งและรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ ห้า กิโล สามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดได้นะครับ อุปกรณ์ตัวส่งนะครับ ก็จะตัวนี้จะเป็นตัวส่งนะครับ ใช้เราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านกล่อง FrankTech นะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวรับนะครับ ตัวรับตัวรับ สามารถรับและกระจายสัญญาณต่อได้ไปอีกหลายที่นะครับ ในระยะทาง ห้า กิโลครับ ตรงนั้นจะเป็นเราเตอร์นะครับ อันนี้เป็นกล่อง ตัวนี้เสาอากาศนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสาอากาศตัว B นะครับ ตัว B เสาอากาศจะมีกล่องรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าประสิทธิภาพผมจะอยู่ใช้ตัวนี้อยู่จุดนู้นนะครับ ตัวนี้อยู่จุดนี้นะครับ แล้ววัดปริมาณสัญญาณกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ตัวกล่องก็มาดูกันเลยนะครับ กล่อง FrankTech นะครับ เราเตอร์ Wi-Fi ของ FrankTech นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ติดตั้งนะครับ คุณสามารถติดตั้งกล่องเราเตอร์นะครับเราเตอร์เราเตอร์ตัวนี้ปล่อย Wi-Fi ก็คือบริเวณโดยรอบเนี่ย สามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเสาส่งระยะไกลนะครับ ส่งระยะไกลกล่อง ควบคุมสัญญาณระยะไกลนะครับ ก็สามารถส่งไปในระยะ นู่นจุดนู้นนะครับ เห็นไหมอยู่จุดนู้นอ่า เราสามารถใช้กล่องตัวนี้ ไปในระยะไกล จุดนู้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แค่ทดสอบนะครับ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์ตัวสองจุดนู้นนะครับ จุดนู้นคืออุปกรณ์ตัวส่งที่ตัวรับกล่องสามารถปล่อย Wi-Fi ได้นะครับ และสามารถปล่อยสัญญาณกระจายสัญญาณไปตามพื้นที่ต่างๆได้นะครับ สัญญาณก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของ FrankTech หรือว่า Frank Engineer นะครับ ก็เป็นการทดสอบระยะไกล เดี๋ยวเรามาดูการ test speed กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เสาก็ติดตั้งอย่างนี้นะครับ จุดนี้ ตัวรับเห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ นะครับ นี่ ก็คือตัวนี้สามารถส่งสัญญาณ Wi-Fi ได้ตัวกล่อง และตัวนี้สามารถส่งสัญญาณไฟได้ตัวนั้นตัวรับนะครับ ติดต่อถ้าติดตั้งกล้องวงจรปิดก็สบายเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ นี่นะครับคือผมใช้ Wi-Fi FrankTech ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ อ่า เราจะกระจายสัญญาณยังไงนะครับ เรามาดู Test Speed นี่นะครับ Test Speed ปุ๊บ ปุ๊บ มา นี่นะครับ เราจะมาเปิด YouTube ดูนะครับ แรงเลย นี่ นี่นะครับ สัญญาณ ใช้ได้เลย นี่ นะครับ สัญญาณแรงพอใช้ได้เลยครับ อืม